มาแล้ว
ใส่วันนี้สีเขียว
ตามลาย
เราเราแทนลูกหลาย
ตามลาย
ไม่ใช่คือเสียงแผ่ว
แต่ตอนนั้นอย่าไปเปลี่ยนใช่ไหมหลานหลอนทั้งเครื่องแม่หน่อยหลอนทั้งหลานเลยเสียงหัว
ไม่หน่อยตรงแดงความดันไม่ล่ะเพราะว่าหลานวันบ่หอดเก่าสิบก็โอ้บ่หอดหน่อยก็เถื่อ
อ่าคือเก่า
ครับสูงอยู่
ร้อยห้าสิบ
อืมโอเคมันหาสิบเก้าสิบ
เอาเลขามาเอาปากกามาเขียนยาเอานี่หลังอาหาร
ไม่บีมาวัดดู
นี่กินพร้อมอาหาร
นี่ล่ะขอวัดนี่ด้วยจ้ะเออลาสีต่ำคือเก่า
ตอนนั้นว่าความดันแล้วนะเนี่ย
ฝาร้อยห้าสิบมันสูงแฮงเด้
หมอหน่อยช่วยหน่อย
เอาแพทย์หญิงหน่อยค่ะตอนนี้นะคะ
ไม่เขียนยังไงมาหน่อยแท้
คนไข้แบบแล้ว
เขียนเขาจะว่าสุดอันอันแนวสีก
ไม่ใช่เสียคือ
โอ้ยไปใส่เสียคือเพิ่นโอ้ยยังไง
เขาไม่ได้เสียอะไร
ดากเลย
ข่อยบ่ได้ใส่น้ำมันดอก
ขนาดเขาเด็กดีเขาก็ได้ดิ
พระเอกสองพี่คือบ่ได้เสียน้ำโมมาที่นี่
คือคือบ่ได้น้ำหมู
ไอ้ไอ้ไอ้
ถ้าหอดลอยนี่คือสูงแห้งเลยจัง
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
ความดันปกติร้อยยี่สิบแปดสิบเก้าสิบ
ตอนนั้นเกือบนอกหกเหลือหกสิบจนหมอว่าคือบ่สอกปานนั้นเป็นแบบความดันต่ำ
คนละจำบ่
แม่ก็ความดันต่ำคนผอมๆมันชอบต่ำ
ของผมนี่ร้อยแปด
ขั้นลอยคือนี่คือโอเคเลย
น้ำหนักบ่พอ
ตลอดแตก
กัน
บอขั้นลอยนะเพราะด่านเห็นบ่
คุยความดันต่ำแห้ง
เนี่ยคือจำกันแก
เป็นคนความดันต่ำจริงๆ
ต่ำก็สูง
คือแบบว่าขั้นเว้นเนี่ยคือนอกไปเลยหมอบอก คุณไม่มีโอกาสเส้นเลือดแตกในสมองแต่คุณมีโอกาสวูบและตายไปเลย
ลอง
ลอง
ลองลองเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
คนจะจอยตำเหมือน
แต่ของข่อยนี่เกณฑ์ปกติบ่ร้อยยี่สิบเป็นบ่
เอาเบียร์มาถือต่อไปมันวัดอยู่
เออเดี๋ยว
คุณหมอหน่อยกำลังวินิจฉัยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอเบียร์จัดการ
แค่คุณได้ป่วยกันเนี่ย
จังกูได้เป็นผู้ป่วยมาที่นี่จังกูได้เป็นผู้ป่วยจังกูได้เป็นหมอ
กันได้เลื่อนอยู่เลยพักกันวัดเบิด
เมื่อวันเราเขาอยากให้สายหูความดันสูง
อันนี้ก็หมออันนี้ก็หมอ
แล้วไปเปลี่ยนชุดคือหมูซะจ้ะอยากใส่เสียคือหมูว่าก็ตัวใหญ่แท้ล็อกไหน
ของพี่ตัวใหญ่ป่ะจ๊ะ
ตัวใหญ่จ้ะ
ล็อกไหนแบบให้เปิมนะ
บ่ได้มันของลำมันเห็นพุง
เอาได้คือเก่าได้คือเก่า
เรื่องมันเป็นบ่แม่นอันมันเอามาให้แม่บ่แม่
ระดับนั้นอีก
เพิ่นเอามาให้แม่บ่
ไซส์ M ไม่มี S
เดี๋ยวพี่น้องกับอีทวงได้ไปหน่อยทำไมหน้าเป็นแบบนั้น อธิบายให้น้ำนี่
ปกติ
ของหลานล่ะ
ทาเราทาครีม
เรามากโคนเรามากหนา
ความดันเท่าไหร่
หน้าเรากำลังตึงอยู่ตอนนี้
นั่งนั่งนั่งดี
เพราะแม่หน่อยร้อยห้าสิบสองความดัน
หนึ่งห้าสอง
อุ้ย
นั่นหนึ่งห้าสองเส้นมีปัญญา
มาเบิ่งความดันน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
ประเทศคนฟันคัก
มันมาอย่าง
ฟันดีแบบพี่แต่คนฟันเด็กได้เนาะ
อืม
สร้างมาใครใส่หมอหนึ่ง
ทำสร้างตามต้นตาลบอก
สร้างตัวผู้
สร้างตัวผูมาใครใส่หมอหนึ่ง
หงายมือขึ้น
ผู้ใหญ่ปูเก่าตื่นค่ะ
โอ้ยไปขยงมันปุ๊บ
คอยก็พอไม่กูขอยันว่ามีพระเอกแสดงในเพลงต่อไปคอยต้องไปพูดไป
เจ๊เต็มสายแม่ติ่นเร็วๆเลยป๊อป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 
ที่เลขความดันขึ้นเรื่อยๆเลย
เป็นแต่ต่ำหน่อย
ร้อยเจ็ดหกสิบเก้ายิงความดันต่ำยังไงเนี่ย
ได้เจ็ดติ
อืมข้างล่าง
ปกติอยู่ดิ
ลอยลอยขึ้นนะปกติ
ปกติคนไปเอกต่ำนิดเดียว
ไม่ต่ำ
ป้าแต่ไม่หน่อยร้อยห้าสิบเนาะ
ปอมแปมเก้าสิบเอ็ด
เอออันเทิงสุด
แม่หน่อยปัดไม่ปอมแปมพอดี
หน่อยความดันสูง
แบ่งกันติเฉลี่ยกันเอาติ
รอบที่สี่แล้ว
ขี่มากเลย
ความดันเท่าไหร่วิเขาผู้ใดนี่
เออปกติ
เป็นเด็ก
ไปแต่งตัวก่อน
ของผมไปฉีดจนวัคซีนจนว่าได้ฉีดวัดเที่ยววัดอยู่มดมือบ่ผ่านจากเที่ย
ตอนมันเป็นเป็นโควิดน่ะความดันเจ็ดสิบ
ตอนอันตอนวัคซีนสองร้อยพุ่นน่ะ
ของผมบ่ผ่านจากเที่ย
หมอเลยบ่ให้ฉีด
จนได้ถามว่าหมอครับแสดงว่ายังสิพันหมอก็เลยบอกว่าปกติก็อยู่ประมาณจะร้อยสามสิบสี่ได้อยู่ลงร้อยสามสิบไปเลยได้ฉีด
ความดันต่ำแห้ง
มันบ่มันบ่ปวดหัวเลยถ้าเป็นมันถ้ามันเป็นสูงสูงมันจะปวดหัวแต่ว่านี่มันเมื่อย
รอเสียฟังนี่ล่ะขาวจน
ก็เหลือห้าสิบอยู่แสดงว่าสูง
ที่เบิ่งตรงหัวใจมันเต้นเร็วๆ
เอามือกองให้ไอ้
ตุบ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 
แล้วหอนบ่
ร้อยสามสิบแปดแสดงว่าเมื่อยอยู่
ก็ยังสูง
ตรงเนี้ย
แต่ลง
แต่ข้างล่างสูงอยู่สูงแห้งนี่แอดมิดเลยได้นี่
จะไปอีฟแบบ
เขาเขียน
เข้าไปในห้องลูกอย่าเข้าก่อน
เดี๋ยวพอยังสิตรวจนะ
เข้าไปเย็นๆก่อน
ร้อยแปดสิบให้เบิ่ง
เอา
บ่เสีย
มันคือว่าได้บ่แขน
เย็นจ้ะมื้อนี้มันเอาหลาย
พี่น้องเป็นคนที่หนูทำแต่ใด
เอาคือว่าได้บ่
มันคือเขียนมันขึ้นหน่อยเนี่ย
ถ้าบ่ก้มมันก็บ่ได้
ของร้อนประวัติไหม
เพราะว่านอนนี่นี่เลยดิจ้ะ
นอนบ่ได้มันเอาใจขาดตายเลย
ห้องเก็บของยังว่าเกลี้ยงแท้
มันเก็บของหลายอย่างแห้งมันเกี่ยงอยู่ใส่มันจัดอย่างแห้ง
<laughs>
ของมันหลาย มันนี่ลืมหารองเท้าจนเกือบตายเป็นลม มันมัน
ถามหาของอหย่างต้องเป็นประวันเป็นคนหาเพราะว่าประวันเป็นคนเก็บ
งามบ่ ตะเวนตกดินไหม ป๊าด สุดยอดอีหลี สุดๆเลยครับพี่น้องครับ เอายังกันมาสมิกับเมีย
เสียงแม่
ที่แรกว่าที่เดินทางแล้วเพิ่นออกจากห้องมาก็ไปพร้อมกัน ใกล้ๆนึงว่าซั่น ก็เลยได้นั่งรอเพิ่นครับ ฝากพี่น้องนะครับมื้ออื่น วันที่สามสิบแล้วครับผู้บ่าวคนแรก ครับของอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็เป็นช่วง เที่ยงไปก็อีได้ไปถ่าย เอ็ม วี ครับหัวใจคิดฮอดครับอุ๋งอิ๋งเป็นนางเอก ครับ เอาเสียงยัง
จ้องบ่ได้เลื่อนออก
เอา
อยู่ใน YouTube
โอ้
มันเป็นพรีเมียม
หวังว่า มื้ออื่นมีติดหนึ่งมาแรงแล้วก็อีได้หลายล้านวิวนะครับขอกำลังใจจากพี่จากน้องให้น้องอุ๋งอิ๋ง นะครับ ผู้บ่าวคนแรกครับเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดเป็นเพลงฟังสบายๆ ครับ ทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ แล้วก็ใกล้ฮอดความม่วนความซื่นพี่น้องแล้วครับหลังจาก อี พี แรกที่พี่น้องเรียกร้อง อยากมี อี พี สองครับ บอสโจได้จัดให้นะครับอุ๋งอิ๋งสตอรี่นะครับวันที่สอง ถึงวันที่สิบนะครับเก้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับบัญชีเดิมเมื่อใครเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ งามอีหลีบี เนี่ยกล้องไปพี่น้องเบิ่งอีกนะ พูละตะเวนตกดินพูละพูนา พูนา ศิลปะสร้างขึ้นโดยธรรมชาติ
แม่นไผเนี่ยอยู่ทางล่าง
พระเอกภาชนะใดใจดำด้วยเนี่ย กำลังรอมาเมียซะ มันกำลังนั่นตีกำลังตีตัวผู้ตี
พอดีลูก ลูกห้างโดนแล้วลูกห้างโดนแล้ว
เออ ลูกคุณน่ะเป็นลูกเบ้าอีกแล้วสินะ
สุดหนาแม่นเบิดเลย
ลูกลูกหนาเมียนไปเลยสิ
สุดหลังของบักโดสุดก้อนหนานี่ของบักโด
เอาโอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีครับ อยู่ดีมีแฮงขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกยอดวิวนะครับว่าเพจคลิปเดย์พี่น้องกับให้การสนับสนุนอย่างดีขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจครับ